สวัสดี
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากินอะไรพี่มีนา
ลูกโป่ง
ลูกโป่งอะไร ลูกโป่งกินได
ลูกโป่งกินได้
ชื่ออะไรภาษาอังกฤษ
bubble
bubble candy
Bubble Candy อ่า
bubble candy แปลว่าขนม
อืม
bubble แปลว่าลูกโป่ง
อืม
แกะเลยพี่มีนาแกะเลย เออ
กินยังไงกินได้แน่นะ
กินได้แน่นอน มีอย.
แกะให้หน่อย
อ๋อ
อ่ะ
มันเป็นอย่างนี้อ๋อ โอเคนะ โอเคมีอย.อะไรครบนะ กินได้นะเด็กๆนะ
กินได้แน่นอน
นี่หลอดวิจัยของเรา
นั่นแม่ เรารู้ใจค่อยแกะ
มีสอง
แกะได้บ้าง
วางไว้ตรงนี้นะ
ที่เหนียวเหนียว
อืม เป็นน้ำเหรอ
เป็นน้ำ
เขาบอกว่าขั้นแรกต้อง
กลิ่นจะเป็นยังไงลองดมดิ
กลิ่นบลูเบอร์รี่
บลูเบอร์รี่นะ
บลูเบอร์รี่
ขั้นแรกต้องคนก่อนให้มันเคี่ยว
คนคนเมื่อน้ำจะเหนียวๆนะ
คนคน
เคี่ยวให้มันเคี่ยวก่อน
อืม
แล้วก็เป่า
อืม เหนียวเหนียว กินเป็นบลูเบอร์รี่เหรอ
ให้กินบลูเบอร์รี่
มันเริ่มเคี่ยวแล้วอ่ะ
พอแล้วมั้ง
แล้วก็เป่า
ไหนเราต้อง
เป่าข้างนอกป่ะหรือเป่าข้างใน
นี่เขาให้เป่าในนี้
เอาเป่าข้างในอะ
เป่าข้างในตามรูปเลย
อ๋อเป่าข้างในอย่างงี้แม่ได้เอาเป่าออกมาข้างนอกนะ
ไม่ได้เป่าข้างนอก่
นี
อืม
มีแกงอ่ะ
ลองเป่าข้างนอก
เป่าข้างนอกมันจะขึ้นป่ะ
ลองเป่า
แม่ลองเป่าดิ ไม่ขึ้นต้องเป่าข้างในอ่ะ
ไม่อยากลองกินอ่ะ
ขึ้นไหม ขึ้นป่ะ
ไม่เป่า
อ่ะแล้วจะกินยังไงอ่ะ
ไง
ดูดเข้าไปเลย
ฮะ
ดูดเข้าไปเลย
อืมอืม
อ่ะ <laughs> ยืดเลย
เออ
ก็เป่าได้อะแต่มันต้องมีเยอะ
เออ เป่าไม่ค่อยออกต้องเป่าข้างใน
เป่าแล้วก็แตกเลย
เออ
อร่อยอ่ะ
หวานหวานนี่
ได้
อร่อยป่ะ
อร่อย
อร่อย
รสชาติเป็นยังไงลูกเปรี้ยว
หวานหวาน
หวานหวานหวานอย่างเดียวเลย
มีเปรี้ยวปะ เปรี้ยวไหม
ไม่อ่ะ
หวานเลยโอ้โหยืดยืดเลย
ไม่ใช่น้ำลายนะ
เออ
อืม
ทำเนื้อเหนียวไง
เหนียวเหนียว
เหนียวเหนียวหวานหวาน
มันหวาน
นี่อย่างยืดอ่ะ
กินได้ลูกโป่งเราเป่าเขาให้เป่าข้างไหนในถ้วยลองเป่าในถ้วยให้เป่าพองๆโตๆลูก
เป่าไม่ช่วย
อามีนาเป่าลูก ต้องคนนานๆป่ะ
อ้อยยุงกัด
อืม
จะมาแย่งกิน
อ่ะพี่มีนาเป่า
เอาลองเป่าเลย ให้มีนาเป่าอ๋อมันก็ขึ้นได้แค่นี้ ขึ้นไม่เยอะ
คือไม่เยอะเป็น ลูกโป่งเหมือนฟองสบู่เป่าฟองสบู่เลย
อื ม
นี่มันต้องคีบอย่างเงี้ยกิน
อืมเป็นก๋วยเตี๋ยวไปเลยตกลงกินอะไรเนี่ยกินก๋วยเตี๋ยวเหรอ อืม
นี่
อืม
อร่อย
มันก็ขึ้นได้แค่นี้นะ
เป็นได้แค่นี้
อืม
ให้เป่าได้แค่นี้
อืม ลงกินลูกโป่งเป็นก๋วยเตี๋ยวแล้ว เออ
คลิปนี้กดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
เออ ให้ อืม